โอ้โหพระเอกได้ปลาแล้วครับผม มาทานครับผมกินเขาครับพี่น้อง
เอาสาดออกมาที่ละเอียด โอ้ยอยากจะนำเด็ดว่ะ
อ่าถึงแล้วครับวันนี้เราไม่ได้เอากล้องโกโปรมานะครับ
เราจะเอาจากพวกของ
อ่า
กันขึ้นสูงมันจะ
ครับผม ย่างหมูนะครับผม เอาให้น้องๆกินนะครับผมมาบรรยากาศแบบชิวๆครับผม บ๊ายบาย เฮ้ยโอ้โหพระเอกได้ปลาแล้วครับผม สุดยอดครับ
จัดมาเมื่อกี้ครับผม
จัดมานะครับ
ซุ่มซุ่มสายซุ่ม
สายซุ่มเอ้ยแถวนี้แม่น้ำบางปะกงนะครับผมปรากฏเยอะมากเลยนะฮะ อันเล็กๆอยู่คันหนึ่งนะครับผมแล้วก็มีแค่ตะกร้ออยู่อันหนึ่งถ้าสมมุติถ้ามันเสียหรือมัน พระเอกเอาถุง
เหยื่อเหยื่ออะไรครับเหยื่อ
ฮะ
มีแกะอะไรบ้าง
ขนมปังที่ว่าจะมากินตอนเช้ากับหมูที่ว่าจะเอามาย่างนะครับ
อ่าใช่ไหม <laughs> เรียบร้อย
สิ่งที่ได้แล้วครับพี่
ได้ปลาครับได้ปลา
รถสิ
<laughs>
ไม่เราได้ปลากลับไง
มาแล้วบ่
มาแล้วโอ้บรรยากาศสุดยอดครับผมตอนนี้พระเอกของผมนะครับผมน้องไส้ผม
ว่าได้ตั้งกล้องเลยครับหิวแห้ง
อ๋อสุดยอด
ตำหุ่งกับแสบใส่อย่างเดียว
โอ้สุดยอดพระเอกจวดบรรยากาศชิวๆเนาะ
อืม
ตอนนี้ก็ห้าทุ่มแล้วเนาะอืมได้ปลาสองตัวเลยนะครับพระเอก
นะครับ
อ่า โอ้โหครับ เอาตก
ภาษาอีสาน
อืม
วันละคำวันนี้เสนอคำว่ามาม่าสองห่อค่ะ
<laughs> ชิวๆ แม่น้ำบางปะกงครับผม นี่ครับ พระเอกตกปลานะครับผมได้สองตัวนะครับเอาเบ็ดมาอันเดียวนะครับซื้อมาสองร้อยเก้าสิบเก้านะครับ โอ้โห นี่ครับแม่น้ำบางปะกงครับจังหวัดปราจีนบุรีนะครับผม รอยต่อระหว่างฉะเชิงเทรานะครับ เดี๋ยวผมพาเพื่อนๆมาดูปลาที่ อ่าน้องชายผมตกได้นะครับ บรรยากาศสุดยอดจริงๆครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะรีวิว ให้ดูนะครับผมว่า ห้องน้ำเป็นยังไงนะครับผม เพราะว่าห้องน้ำที่นี่สะอาดมากนะครับผมตอนนี้ทั้งลานนะครับ ทั้งลานกลางเต็นท์นะครับ ก็จะไม่มีใครเลยนะครับมีแต่ผมนะครับผมกับน้องนะครับผม ครับผมเพื่อนๆได้แล้วครับผมโหแต้มที่สามครับผม
ติดงาไผ่มาพร้อมครับพ่อแม่พี่น้อง
ป๊า ด โอ้สุดยอดเลย
โอ้ตัวใหญ่เลยตัวนี้ตัวใหญ่เลย
โอ้
ตัวนี้ความงามเลยครับ
ป๊าดไม่ใหญ่ขนาดระวังเด้อระวังเหงี่ยงมาเด้อครับ
ทำไม
เปิดสุดยอดเลย
ตัวงามแห้งครับ
อืม อื้อหือ สุดยอดแล้วพี่เอกยกโซ่บัง นี่บักใหญ่เลยว่ะ
นะครับ ตัวบักงามเลยครับ
ปอด สุดยอดสุดยอดสุดยอดเอาไปใส่น้ำหมูมัน ไปเก็บด้วยครับ ป้าสุดยอดเลย อืมบัดที่นี่ ข้าวนะครับ ย่างหมูตำส้มตำกินนะครับผมบรรยากาศบ้านนอกครับผมชิวๆครับ
เอาสาดออกมาที่ละเอียด โอ้ยอยากจะนำเบ็ดว่ะ
สวัสดีครับผม ยามสายนะครับ ยาม บ่ายแล้วนะครับ เมื่อคืนผมก็หนักไปหน่อยครับ ก็เลยตื่นสายนะครับ แต่ว่าตื่นตอนเช้ามา ไล่นกอยู่ครับ เสียงนกดังมาก นี่ครับผม บรรยากาศช่วงสายๆของเรานะครับ วันนี้เรา จองกลางลานเต็นท์เลยนะครับ ส่วนข้าวเราหุงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่นะครับผม อันนี้ อ่ามะละกอไว้ตำส้มนะครับ รอสัก อร่อยไหมครับผม
อร่อยมากเลย ถั่ว
อืมกินอย่างเดียวเลยนะครับผม เมื่อคืนเราก็ได้ปลาหลายตัวเลยนะครับ ผมจะไม่ได้ถ่ายนะครับ เพราะว่ามันมืดมากนะครับ นี่นะครับ โอเค ตรงนี้สามารถกางเต็นท์ได้นะครับผม พระเอกเป็นไงบ้างครับผม
กำลังตอดครับ
อืม
กำลังเบิ่งปลาอยู่มื้อนี้
โอ
ส่ง้สิกินไวอยู่แต่ว่าต้องค่อยค่อยต้องเบิ่งเอา
อ๋อ
คันบ่ฟ้าวเอาบ่ได้ สิรอด
โอเค นี่นะครับผม
บรรยากาศนี่ดีคักครับ
แม่น้ำบางปะกงนะครับผม ไหลไปแล้วก็ไหลกลับนะพระเอกนะ เดี๋ยวสักพักก็จะ เกือบจะท่วมตรงนี้เลยนะครับผม ร้อนมาก
อ้าย บุกไปแน่ พอแล้วพอแล้วทำ
เอาทางออก
มาตรฐานครับผมกินข้าวครับพี่น้อง
ไม่เป็นแผ่นทูสวมมันวะ
นี่คือช่องรุจน์&กล้วย Channel นะครับ
เออมาตรฐาน
ตอนนี้ได้เวลากินข้าวแล้วนะครับ เชิญพ่อแม่พี่น้อง
จวด
เบิกทางนี้เลยครับ
ครับผม
วันนี้มีเมนูอย่างครับ เมนูของเฮานี่เป็นเมนูพิเศษครับ นี่คือจะเป็น
ขนม
เมนูเล่ทอดนะครับนี่
อืมมาตรฐาน
ทอดจากน้ำมันอ่า
น้ำมัน
สกัดจาก
จากเอทิ
น้ำมันล่ำเขานะครับ
อ่า
ครับแล้วก็ตัวนี้นะครับจะเป็นอ่า พะพยาปอกๆนะครับ
อ่าสมตำนะ
ตำจาก แม่น้ำบางปะกงครับตำไต่น้ำเลยนะครับเนี่ยครับตำธรรมดาครับ
อ๋อ อ่า ครับ
ตัวนี้ปลานะครับปลากดนะครับปลากดลอยฟ้าครับซิดจากเครื่องฟ้าได้ครับบ่ได้ซิดจากในดินนะครับเอ้ยบ่แม่นครับซิดจากในน้ำนะครับ
โอ้ย นี่นะมาตรฐาน
แล้วก็แก้วนะครับ
เจ้า
แก้วนี่สูตรพิเศษครับนี่นะ
สูตรเมื่อคืนวะ
ว่าผงชูรสกับบักพริกผงนี่นะครับ
อ๋ออะไรวะสูตรเมื่อคืนนะ
แหมนี่ละเขาเขาก็เขานี่แหละอ่ะกินกิน
เขา เขาแชร์ว่าสันเถอะเออ
ไม่กินนะครับพี่เขาเดี๋ยว
<laughs> มามามากินข้าวผม โอ้ครับผมพี่น้อง ตอนนี้พระเอกได้ปลาแล้วครับผม ปื๊ดพระเอก ของเที่ย ปาด
ตัวใหญ่สุดในวันนะครับวันนี้
อ๋อ ตัวใหญ่หรือ ตัวใหญ่มากครับผม
ตัวสวยมากครับ
โอ้โหไซส์นี้นะครับผมสุดยอดเลย
โดนใจ
อือหือ
โดนใจ
เออ โอ้โหมาตรฐานเนี่ยผม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใส่กางเต็นท์นะครับเราเอาเบ็ดมาเผื่อเล่นๆเฉยๆนะครับ ดูจากพี่ๆรีวิวนะครับ ว่าสามารถตกปลาได้ โอ้มาตรฐานเพระวังนะลูก อือ
อืมอืดอืด
นี่ก็คือบ้านบางแตนณริมน้ำเลยใช่ไหมครับ บ้านริมน้ำณบางแตนเลยใช่ไหมครับอ๋อ
น้ำบางแตนถ้าในเพจก็จะเป็นจุดกางเต็นท์บ้านริมน้ำน้ำบางแตนเนี่ย
อ๋อ อ๋อครับผม
ถ้าในเพจ
มาได้ทุกวัน
ตอนนี้เปิดทุกวัน
ครับผม
นะมาได้ทุกวันถ้าวันธรรมดาก็สบายเลยเหมาลาน
ถ้า เหมาลานเลยนะครับไม่ค่อยมีคนนะครับสงบมาก
ก็มีบ้างแต่ว่าไม่ได้ทุกวัน
<laughs> อ๋อครับผม ก็ค่ากางเต็นท์ก็
คนละร้อย
คนละร้อยคิดเป็นคนละร้อยนะครับ
แล้วก็คิดค่าไฟเต็นท์ละสามสิบบาท
อ๋อมาตรฐานห้องน้ำฟรีทุกอย่าง
ทุกอย่างครบไฟ
นะครับมีที่ล้างจานมีอะไรนะครับผมมาตรฐานนะครับ
มีหมดทุกอย่าง พวกอุปกรณ์เครื่องครัวอะไรนะถ้าจะใช้เตาใช้อะไรพวกนี้มายืมได้หมด
อ๋อ
นะพวกตะแกรงเตา
ครับผม
นะเอามา
น้ำเครื่องดงเครื่องดื่มอะไรมีทุกอย่างหมดเนาะ
ใช้ได้ มีฮะมีพวกเครื่องดื่มไว้บริการ
ครับผมครับ อ่า บริการนะครับผม
เพราะว่าออกจากนี้ไปร้านค้าค่อนข้างจะไกล
ค่อนข้างไกลนะครับ
อ่าก็เลยต้องเก็บ
เข้ามาลึกลึกเหมือนกันแต่แต่ได้บรรยากาศนะครับ
ก็ผ่านทุ่งนาดูนกดูอะไรไปตามทางดูทุ่งนา นะ
อืมมาตรฐานครับเมื่อคืนผมนอนแบบหลับสบายมาก
อ่า ครับสบายกลางคืนจะอากาศยังเย็นอยู่
ยังเย็นครับแต่ว่าเอ่อตื่นแต่เช้า
เออแต่เช้ามีนกปลุก <laughs> มีนกปลุกเสียงดัง
นกนก <laughs> นกปลุกเสียงดังมากครับ เพื่อนๆต้องมานะครับ
นะ
อ่า <laughs> โอเคครับ
นกปลุกจะได้ตื่นแต่เช้าขอบคุณครับ
ครับ บ้านริมน้ำณบางแตนนะครับผม บรรยากาศชิวๆ กะเพราอะไรก็มีนะครับผม โอ้โห พี่เขาบอกให้เก็บได้นะครับผม นี่นะครับผมห้องน้ำสะอาดมากๆครับผม ห้องน้ำมีทั้งหมดสี่ห้องนะครับมีแบบนั่งยองแล้วก็อ่าเป็นแบบชักโครกนะครับผม แล้วก็มีอ่า ข้างหลังก็จะเป็นที่อ่าฉี่สำหรับผู้ชายนะครับผม ยอดนะครับห้องน้ำสะอาดมากครับ นี่นะครับเพื่อนๆนะครับผม <laughs> ใส่ชิวครับผม อันนี้ก็ที่นอนนะครับผม นอนนะครับผม ลมเย็นสบายนะ ตอนนี้เราก็เก็บของกันแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะไปที่ <laughs> ว้าว ครับผมทำเต็นท์หล่นนะครับผม <laughs> เดี๋ยวเราจะไปที่นครนายกกันต่อนะครับ อ่านะครับผมทางนั้นสายชิวเลยนะครับ นอนอย่างเดียวนะครับผม บรรยากาศอ่าตอนนี้เที่ยงแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะเก็บข้าวของกันนะครับผม ไปกางเต็นท์ณที่ใหม่นะครับ วันนี้นะครับผม ก็ได้ประสบการณ์หลายอย่างดูนะครับผมพระเอกได้ปลาตัว วันนี้เราเราได้กี่ตัววันนี้
ห้าตัว
ฮะวันนี้ได้ห้าตัวใช่ไหม วันนี้ก็คือไม่ไม่เกี่ยวกับเมื่อคืน
อ๋อ เมื่อคืน
อ่า
ไม่เกี่ยวกับเมื่อคืนได้ตัวเดียว
อ๋อ มาตรฐานตัวนี้ครับ พระเอกนะครับผมวันนี้จะทำต้มยำนะพระเอกมีไข่ไหมลูก
มีไข่ครับไข่
โอ้ มาตรฐานครับ พระเอกสุดหล่อของเรานะครับ เนี่ยครับเป็นพ่อครัวด้วยนะครับ พ่อครัวประจำรุจน์ and กล้วย Channel นะครับผมอ่ามาตรฐานนี่ทั้งหล่อไม่พอครับผม ความสามารถเยอะอีกนะครับผมนี่ครับโอ้บรรยากาศดีมากยังไม่อยากกลับเลยครับ แต่ว่าเราได้หยุดแค่อ่าวันเดียวนะครับ ผมลองเข้ามาได้เลยนะครับอ่าที่นี่นะครับ บริการดีมากๆเลยนะครับ ผม ปลาก็เยอะนะครับ ผมตกยังไงก็ได้ครับ ผม น้ำมันเป็นน้ำบางปะกงน้ำไหลไปไหลมาครับ น้ำแรงนิดนึงเอาตะกั่วมาเยอะๆนะครับ ผม เก็บตรงเก็บเต็นท์เรียบร้อยนะครับ ผม ชิวๆนะครับนะครับผมคนขนของนะครับผม เต็นท์ฉันเธออย่าเพิ่งมาเก็บนะ ฉันเก็บเองโอเคครับผม ผมมีหน้าที่เก็บเต็นท์นะครับผม
ถ่ายเธอถ่ายรูปให้ฉันหน่อย ถ่ายรูปนะ
อ่า
ถ่ายรูป
โอเคหนึ่งสองสามอ่าครับผมวันนี้เป็นยังไงบ้างครับผม
โอ้ยขอบคุณหลายๆครับที่มารับชมมื้อนี้ม่วนชิบหายเลย
อ่า อ่าเดี๋ยววันนี้เราจะไปในต่อไปเอก
ไปวัดอะไรนะพี่พี่รุจ
วัดมณีวงศ์นะ
วัดมณีวงศ์ที่มีพญานาคใช่ปะ
เออ ใช่ที่มีพญานาค
จัดไปครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายพญานาคสักหน่อยหนึ่งแม่น
เก็บภาพบรรยากาศ ฝากไปก็อยู่ในคลิปนี้แหละครับ เดี๋ยวเก็บฝากเนาะ
นะ
แล้วเสร็จแล้วก็เราก็จะไปที่สวนลุงโชยนะครับ เราเคยไปครั้งหนึ่งแล้วแล้วมันเต็มนะครับ ครั้งนี้ไม่รู้ว่าเราจะได้ไปได้ได้กางเต็นท์อีกหรือเปล่านะครับ น่าจะได้นะ ช่วงนี้ครับ เดี๋ยวดูน้องเรา เอาอีลาเป็นยังไงบ้างคะ
ร้อน
ร้อนมากเลยนะ
ฝนจะตกแล้วค่ะ
อ่าโอเค
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไม่ลึกดูเหมือนไม่น่ามีปลา
ขอบคุณบรรยากาศดีๆครับผมครับผมโอกาสหน้าเดี๋ยวผมมาใหม่นะครับผมครับผมวันนี้บริการดีมากที่นี่ครับผม
เชิญใหม่ ฮะ อากาศเย็นๆ
ครับ <laughs> อากาศเย็นๆนะครับยังไงมายังไงก็ตกปลายังไงก็ได้นะครับปลาเยอะมาก
เดี๋ยวรออากาศเย็นๆนะ ก็แล้วแต่จังหวะ
จังหวะ <laughs> โอเค
ก็เป็นธรรมชาติ
ครับผมที่นี่ที่นี่อ่าตรงไหนนะครับผมเป็น
จุดกางเต็นท์บ้านริมน้ำ
บ้านริมน้ำนะ
ณบางแตน
ณบางแตนนะครับ อยู่ตำบล
ตำบลบางแตนอำเภอบ้านสร้าง
อ่า
ปราจีนบุรีครับ
ปราจีนบุรีนะครับ
เขตติดต่อ
จาก อาเขตติดต่อ
จังหวัดฉะเชิงเทราอำเภอบางน้ำเปรี้ยว
ฉะเชิงเทรา อ๋อครับผม
ติดกันเลยนะ
ปราจีนกับฉะเชิงเทรานะครับผม ถ้าจะเดินทางมาจากมินบุรีก็ประมาณสักห้าสิบกว่ากิโล
ห้าสิบกิโล
อ่าแต่ถ้าเดินทางมาจากหลังรามเหมือน
หลังรามก็
เนี่ยก็ประมาณเก้าสิบกิโลครับผมจะอ้อมนิดนึงนะ
ถ้าไม่หลง
โอเคครับ พี่ก็ใจดีมากนะครับ
<laughs> ครับสวัสดีครับ
สามารถเข้ามา walk in ได้เลยนะครับ โทรมาก่อนนะครับ
ครับแต่ยังไงโทรแจ้งก่อนล่วงหน้า
โอเคครับ เพราะว่าพี่เขาจะเปิดประตูรอเลยนะครับผม
ครับ
โอเคครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ
ตีนเป็ดน้ำนั่นแหละ
ที่มันมีลูกอ่ะ
ตีนเป็ดน้ำตีนเป็ดจะมีหลายพันธุ์อันนี้เรียกตีนเป็ดน้ำเอาลูกแห้งนะนะ
มันเหมือนต้นอะโวคาโดอ่ะ
มาใหม่แน่นอน
ครับผม